ท้อ ท้อเสร็จทำไงครับ นอน ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ทำไมชีวิตฉัน ต้องมาเจอเรื่องราวที่มัน บาดเจ็บ เจ็บปวด ทำไมมันไม่เหมือนคนอื่น ทำไมมันไม่สวยหรู ทำไม แล้วก็ทำไม จากนั้นนะครับ ผมก็นอนคิด เฝ้าคิด มันเหมือนว่าคนเนี่ย มันเหมือนโทรศัพท์เนาะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันเต็มเนี่ย มันก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ย แบตมันหมดเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นไร้ค่าเลย ซึ่งตอนนั้นผมมองตัวเองเลย ทำไมเราช่างไร้ค่า เพราะว่าเราไม่มีไฟ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรจะเติมเต็มก็คือ เราจะต้องเติมเต็มไฟในตัวเราขึ้นมาครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เรานี่แหละ จะต้องเผาตัวเองให้ได้ เรานี่แหละ เป็นผู้ที่ให้กำลังใจตัวเอง เรานี่แหละ จะลุกขึ้นมารับผิดชอบการกระทำของเราทั้งหมด เพื่อให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ และสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ที่ผมได้รับในวันนี้ รู้ยังครับว่าคืออะไร
ไฟแช็ก ไปฉีดเลยเกี่ยวกับไฟ โทรศัพท์
คือ ไปไปต่อไม่ถูกเลย ลงลงไปดราม่าแล้วขึ้นไม่เป็น ก็ นะครับ สิ่งที่ผมได้รับวันนี้นะครับ มันตรงกับชีวิตผมมากเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ จับตาดูนะครับ
กับตา
ผมได้รับที่ชาร์จแบต
ชาร์จแบต มีชาร์จแบต
ถูกต้องครับ แบตเตอรี่ของมือถือนะครับ ถ้าเกิดมันหมดไปแล้วเนี่ย มันยังชาร์จได้ แต่ไฟคนเราล่ะ ถ้าเกิดมันหมดแล้วเราจะชาร์จยังไง ถ้าเกิดเราไม่ชาร์จที่ตัวของเราเอง ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดในองค์กรของเรา ทุกคนก็จะมองผมว่าผมเป็นคนที่ชาร์จพลังให้กับทุกคน ชาร์จพลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งองค์กรให้มันก้าวหน้า ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไปไม่ได้ถึงไหน แต่เรามีไฟ เรามีความเชื่อมั่น แล้วผมก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ก่อนจะลุกต้องผ่านการล้ม ก่อนจะคมต้องผ่านการทื่อ ก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนจะมีชื่อต้องผ่านงานหนักมา ขอบคุณครับ